สวัสดีช่วงเย็นครับ ระเบียงหน้าบ้านนะฮะบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนยังไม่เสร็จนะครับเหลือตรงพื้นเนี่ยจะทาสีนะครับอีกทีตอนนี้ช่างกำลังปู รอยน็อตอยู่นะครับนี่ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะฮะนั่งเก้าอี้นี้มองไปก็จะเห็นสระน้ำนะครับมองเห็นรอบๆด้านหน้าของบ้านเลยนะฮะตรงนี้ เป็นแพลนไว้แต่ต้นแล้วนะครับนะว่าจะทำระเบียงยื่นออกนะฮะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้พื้นนะฮะ นี่ครับบ้านสวนตอนเย็นครับบ้านสวนโซลาร์เซลล์นะฮะ ข้างหน้าสระน้ำแล้วก็กระท่อมริมน้ำตรงนั้นนะฮะ ดอกทองอุไรสีเหลืองนะครับ อันนี้ด้านบนนะฮะเป็น สมาร์ทบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็ทาสีจริงๆใช้ตัวไม้ฝายเชอร่าก็ได้นะครับด้านนอกและข้างในบังเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเนื่องจากตรงนี้ตีฝ้านะครับวันนี้เดินไฟนะฮะ ผมเดินลอยนะครับไม่ได้เดินฝังนะครับเพราะว่า เดินแบบใช้เองนะครับไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับว่าจะต้องฝังนะครับ ฝังก็คือฝังไว้ในตัวปูนเลยนะครับบ้านน่ะทำมา5 ปีแล้วเนาะนะครับ อันนี้เดินไฟข้างในก็ ปูกระเบื้องเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะอันนี้อุปกรณ์เดินไฟเนาะนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ตัว กระจกเนี่ย จะเห็นว่าเป็นเก่าๆเนาะแต่ก็ เนี่ยครับ อยู่มา <laughs> 4 ปีกว่านะครับทำเสร็จก็ ทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ หน้าต่างเดี๋ยวติดมุ้งลวดเพิ่มนะฮะนี่ตีฝ้านะฮะ แล้วก็จะให้ช่างมาติดแอร์นะครับแอร์ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแอร์ไฟบ้านปกติเลย นะครับผมผลิตไฟให้ระบบนะครับ ไฟก็จะเดินลอยเลยก็จะ เห็นท่อเห็นอะไรไปเลยนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสเนาะแล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับตัวนี้ เดินออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับตื่นเช้ามา ก็จะเห็นทั้งโรงรถกวาดไปถึงนู่นเลยนะฮะกวาดไปรอบบ้านแบบนี้เลยนะครับ เล้าไก่นะครับและข้างหลังนี้ รกนิดหนึ่งนะยังไม่ได้เก็บของนะครับยังไม่ได้เคลียร์ของอันนี้นั่งร้านตั้งไว้เพื่อจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ต่อ นะครับ มุมตรงนี้มองเห็นทุ่งนาข้างหลังนี้เลยนะครับรอบๆเลยเนาะนะฮะ เป็นความฝันอย่างหนึ่งครับนะฮะที่อยากได้บ้านหลังบ้านสวนนะครับผมมาอยู่ที่นี่นี่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ หลายท่านก็ถามว่าทำไมไม่ดึงไฟฟ้ามาใช้นะครับที่นี่คือไกลจากชุมชนนะฮะถ้าดึงไฟฟ้ามาก็อาจจะ ประเมินค่าไม่ได้เลยนะและอีกอย่างผมใช้โซลาร์เซลล์ตั้งแต่แรก นะครับคือชอบโซลาร์เซลล์ตั้งแต่แรกใช้มานะครับก็กลายเป็นใช้โซลาร์เซลล์ทั้งระบบแล้วก็เราเองก็รับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ off grid ด้วย นะเพราะฉะนั้นที่บ้านใช้โซลาร์เซลล์ถูกต้องแล้วนะครับที่นี่ก็คือผลิตไฟ ด้วยโซลาร์เซลล์ทั้งหมดตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงแอร์แล้วก็ปั๊มน้ำเนาะ นะฮะนี่ แผงปั๊มน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่แผงปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้อยู่7แผงนะครับ แผงปั๊มน้ำแล้วก็แผงผลิตให้บ้านตอนนี้อยู่ฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งนู้นเลยนะฮะ อันนี้8แผงนะครับ แล้วก็ที่จะเพิ่มใหม่คือบนหลังคาบ้านหลังนี้ นะครับตอนนี้นอนที่นู่นนะครับตรงนั้นก็ติดแอร์เหมือนกันนะครับ นี่ห้องเก็บของแล้วก็ออฟฟิศเนาะ เป็นบ้านอยู่เลยนะครับไม่ใช่บ้านสวนที่มาพักแบบชั่วคราวอันนี้เป็นบ้านของผมเลยบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ งบในการสร้างบ้านนะอันนี้คร่าวๆให้ นะครับงบในการสร้างบ้านหลังนี้ นะครับห้องน้ำอยู่นู่นนะห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับห้องน้ำยังไม่ได้ทำ บ้านหลังนี้ก็คือนะครับ1ห้องนอนตรงนี้ นะครับแล้วก็ห้องครัวต่อไปฝั่งนี้นะครับ1ระเบียงนะครับทรงจั่วบ้านปูนนะไม่ใช่บ้านไม้นะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นสำเร็จเลยตัวนี้ประมาณรวมแล้วประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมทำเป็นโมเดิร์นเนาะนะครับจากนั้นผมเปลี่ยนหลังคาต้องการให้เป็นจั่วนะครับเรารื้อตัวเก่าออกโครงสร้างอันเล็กๆก็เอาออกนะครับแล้วลงโครงสร้างเหล็กใหม่นะครับก็คิดแบบโครงสร้างตัวใหม่เลย รวมทั้งตีฝ้าตีอะไรเนาะนะครับตีฝ้า นะครับหลังคาผมเอาหนาที่สุดนะแถวบ้านนี่มีเบอร์อะไรจำไม่ได้ นะครับก็คือหนาที่สุดของที่นี่เลยนะครับที่นี่เลยแล้วก็เหล็กค่อนข้างหนา มิล6นะครับ 1.6 มิลสเปคจากห้างนะครับ เนี่ยอันนี้คือประมาณ 200,000 ต้นๆอาจจะแพงก็แล้วแต่เราจะคิดนะครับแต่ผมทำมาเรื่อยๆ 4-5 ปีตามงบประมาณ นะครับตามงบประมาณก็คือได้บ้านอยู่นะครับอนาคตก็จะมีห้องน้ำฝั่งนี้แต่ก็ยังไม่ได้ทำตอนนี้ก็คือห้องน้ำมีเข้าอยู่แล้วนะครับมีห้องนอนมีระเบียงตรงนี้ นะครับเฉพาะในส่วนของระเบียงหลายท่านถาม งบประมาณเท่าไหร่อันนี้ไม่รวมหลังคานะค่าอุปกรณ์10,000 กว่าบาทครับ แผ่นไม้เนี่ยประมาณ 8,000 กว่าบาทแต่เหลือนะเหลือประมาณ 2-3 แผ่นเดี๋ยวผมเอาไว้ทำโต๊ะผมสั่งมาเกินอยู่แล้ว นะครับแผ่นไม้สำเร็จนะครับของเชอร่า นะครับหัวไม้1,000 กว่าบาทแล้วก็เอา 8,000 กว่าบาท ที่เหลือตัว10,000 กว่าบาทก็เป็นโครงเหล็กเหล็กข้างล่างเนี่ยเป็นหน้า4นะครับเหล็กเป็นหน้า4เนาะ คือ2x4เลยหนา 1.6 มิลนะครับแล้วก็ถักตัว ราวจับเนี่ย2x1นะครับหนา 1.5 มิล นะครับอันนี้ไม่รวมหลังคาแล้วก็ไม่รวมเสาตรงนี้เพราะว่าผมทำเสาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเสา2ต้นนี้ นะครับเฉพาะตัวพื้นระเบียงเหล็กโครงระเบียงตัวราวจับนะครับอันนี้10,000 กว่าบาท นะครับเฉพาะค่าอุปกรณ์ส่วนค่าช่าง ก็ผมจ้างทำเป็นรายวันอยู่แล้วนะครับเป็นพี่ชายตัวเองแล้วก็กับช่างบี นะครับก่อนหน้านี้ก็มีทีมช่างตั้มมาทำเปลี่ยนหลังคานะครับรับเปลี่ยนหลังคานะครับแล้วก็ที่เหลือฝ้าสีนะครับปูกระเบื้องนะครับแล้วก็ระเบียงเนี่ยก็เป็น พิระกับช่างบีแล้วก็ช่างตั้มนะครับ มาเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็คืองบประมาณนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับ เป็นบ้านปูนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาติดแอร์ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าบ้านไม้บ้านสวนบ้านไม้ผมไปเห็นมาหลาย ๆ ที่นะครับ มันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะร้อนเนาะก็แล้วแต่เราจะจัดการเอานะฮะจะจัดการเอาบ้านไม้ก็ดีบ้านปูนก็ดีแล้วแต่อันนี้นะครับแต่อันนี้ก็คือบ้านจริง ๆ เลยไม่ใช่บ้านมาพักชั่วคราว ก็คือบ้านอยู่นี่มาเข้าปีที่ 6 แล้ว หลังจากที่ลาออกจากงานเนี่ยมาอยู่บ้านนะครับ นี่นะฮะ คือ plan ตั้งแต่แรกว่าต้องมีระเบียงนะครับบ้านสวนเนี่ยต้องมีระเบียงและข้างหน้าระเบียงเป็นสระน้ำอยู่แล้วเนาะนะครับเป็นสระน้ำอยู่แล้ว ก็ทำมาเรื่อยๆ พี่ๆหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะระเบียงมาจากไหนนะครับอาทิตย์ก่อนระเบียงยังไม่ขึ้นเลยถ่ายตอนนี้เอาระเบียงมาจากไหนเอาก็เลยบอกเพิ่งทำนะครับมันอยู่ใน plan ที่จะทำอยู่แล้วนะครับ ยื่นออกมาเป็นระเบียงตรงนี้นะฮะ สีก็แล้วแต่เราชอบเลยเนาะนะครับ ชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ระเบียงเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ผมทาสีดำด้านนะครับ สีดำด้านทั้งเสานะครับ ตัวราวจับนะฮะ ก็ได้เป็น มุม แบบนอนก็ได้นะครับ ระเบียงตรงนี้ 3 เมตรนะครับกว้าง3เมตร ยาวประมาณ 4 เมตรเลยนะครับ ยาวประมาณ 4 เมตร ก็คือกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวทาสีก็เสร็จแล้วพรุ่งนี้ทาสีแล้วก็จัดการตรงบันไดครับ บันไดเอาตัวเดิมนะ จากที่บ้านเอาตัวเดิม นะฮะแล้วก็ตัดออกให้เหลือขี้บันไดขี้นะครับ พรุ่งนี้จะทำการเทบันไดขึ้นบันไดนะครับ เทฐานบันได แล้วก็ ทาสีให้ช่างทาสีตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเดินระบบไฟนะครับ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยเนาะนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะฮะบ้านสวนโซลาร์เซลล์เดินทางมาถึงปีที่ 6 หลังจากที่ลาออกจากงานประจำมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนี้จากที่แบบอยู่กระท่อมกระต๊อบนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะฮะเป็นกำลังใจตลอดมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ